NO&LOWCode Channel สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาเสนอนะครับระบบ SSO Portal นะครับด้วย Google Apps Script นะครับ มาดู demo นะครับ ละ SSO Portal ตัวนี้นะครับจะใช้ Virtual Host นะครับ ตรงนี้นะครับ Virtual Host จะใช้ Virtual Host เป็น host นะครับในการ deploy code แทน Google Apps Script นะครับ เบื้องต้นก็จะเป็นแบบนี้นะเป็นเหมือน service กลางนะครับ ที่เราจะสามารถ ใช้บริการต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นธรรมดา อันนี้สิทธิ์ login ด้วย Admin นะครับ โดยฐานข้อมูลเราก็จะเก็บไว้ใน Google Sheet เมื่อ login นะครับก็จะได้แบบนี้นะครับเป็นหน้าตา มี bookmark ขึ้นมานะครับ ถ้ามีหลาย User ก็ bookmark ก็จะอยู่ของ User นั้นๆครับ แล้วก็ด้านตรงนี้นะครับ เบราว์เซอร์ตรงนี้นะ ผมก็ยัดปิดกันนะ ปิดโปรไฟล์ OBS ก่อน นี่ครับด้านล่าง อันนี้จะเป็น View Mode นะ ถ้าเข้าด้วย Admin นะครับจะเป็น View Mode สามารถกดที่ View Mode ตรงนี้ได้ แล้วก็จะทำการแก้ไขข้อมูลนะครับ เป็นแบบนี้ แก้ไขข้อมูลนะเดี๋ยวผมเปลี่ยน เป็น ตึ๊ดๆ status เป็น inactive แล้วกัน แล้วก็ save เปลี่ยน status เปลี่ยนสี เปลี่ยนอะไรนะครับได้ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ ส่วน Admin ก็จะเห็นอยู่นะครับ อันไหนที่เราแบบ inactive ไว้ แต่ถ้าเป็น User เขาก็จะไม่เห็นนะ กลับ ไปโหมดปกติ กลับมาโหมดนะ แก้ไข แล้วก็ บวกนะ เพิ่มใหม่ได้เข้าไปนะครับ โดยสลักตรงนี้ก็จะแทน เป็นเหมือนคีย์นะครับ ห้ามซ้ำ ก็ลบได้ปกตินะครับ ปุ๊บ ลบ โอเค นะ view mode นี้คือ เรียบง่ายนะครับเรียบง่ายระบบไม่มี dashboard Admin นะครับ แต่ว่าก็สามารถแก้ไขแบบ เรียบง่ายได้นะครับ มี login register นะแบบ อันนี้ปุ๊บเป็นระบบ สามารถเวลาผู้ใช้กดเข้าไปเนาะแบบ login แล้วเนาะ แล้วก็กดเข้าไปปุ๊บ นี่แล้วก็จะถามนะ ก็จะมี 2 แบบมี 2 แบบเนาะ มีแบบ new tab กับ ที่เป็น ปุ๊บแบบ redirect นะครับ redirect มันก็จะทับตัวนี้ไปเลยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตลองตรงนี้ new tab ไป นี่เปิดแท็บใหม่นะเขาก็จะแนบค่าที่เรากำหนดไว้มาปุ๊บนะครับ แล้วเราก็เอาค่าไป เช็ค ก็จะได้ อีเมลมานะครับอีเมลมาผมก็เอาอีเมลมาใช้งานเนาะ ปุ๊บปุ๊บกรอกข้อมูลไป โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้กรณีใช้ service ภายในเนาะ อีกแบบนึงนะ ปุ๊บมา อันนี้สมมุติว่าเป็นเว็บอื่นนะครับพอดีผมไม่ได้ทำเว็บอื่นมานะ เป็นแบบนี้นะผมเป็นเว็บอื่นนะแล้วผมจะ login นะก็ผมก็ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องทำ login ใหม่นะครับ ก็สามารถกดตรงนี้จะมีอยู่ 3 แบบนะครับมีแบบ Pop up แบบ New Tab แล้วก็แบบ Redirect นะ Pop up จะ เสถียรสุดเนาะ Login นะครับด้วย Pop up อันนี้มันเป็นของ Vercel นะครับ ปุ๊บก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับก็ใส่ username password ลงไปแล้วก็ login ปึ๊บ ปุ๊บอ่ะนี่แล้วเราก็จะได้มา ก็จะมี type มา SSO callback มี access token session ID user ID username อ่ะครับ แล้วก็เอาส่งเข้าไปที่ฝั่ง Google Apps Script เพื่อ เช็คต่อไปนะครับ แบบ pop up แบบ new tab นะ แบบ new tab เดี๋ยวเขาจะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับ กด login ดู เห็นไหมอันนี้ของเดิมนะ อันนี้แท็บใหม่ ก็กด login ปึ๊บมาก็ได้แบบนี้นะครับเห็นไหมแล้วก็จะหายไปพอ login เสร็จแล้วเขาก็จะกลับมาที่เดิม กด log out ก่อนแบบ redirect นะครับ แบบ redirect login ปุ๊บเห็นไหมเขาจะเปลี่ยนแท็บมาเป็นตัว SSO ตัวนี้ พอ login เสร็จก็จะกลับไป ส่วนอันนี้มักจะมีปัญหานะ ตัวนี้โอเค ตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่จะมักจะมีปัญหา ปึ๊บโอเค อันนี้คือแบบที่เป็น host จาก Vercel นะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ ตัวอย่างที่เป็น host จาก Google Apps Script นะตัวนี้นะ ตัวนี้ปุ๊บ กด โอเคเดี๋ยวผมก๊อปตรงนี้ก่อนก๊อปมา แล้วก็มาวางข้างนอกก่อนเพราะว่ามันจะมีปัญหานะครับถ้าแบบว่ากดจากตรงนี้เข้ามาแล้ว login นะ ผมกด login นะครับ เลือก type เอาเป็นredirect เลยอันแรกนะครับ redirect อันนี้ครับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ผม login เสร็จปุ๊บเขาต้องกลับไปที่ Google Apps Script เหมือนเดิมครับ นี่เห็นไหม นี่ก็จะได้ Access Token มานะครับ ปุ๊บนี่ก็อันนี้ผมเขียนไว้เอา Access Token ไปแล้วก็ Verify เพื่อเอานี่ ค่าต่างๆมานะครับปุ๊บ กด Log out นะครับ Login อันที่2 Pop up ปุ๊บนี่ Login นะครับ นี่ก็จะได้มาปุ๊บ ผม log out อ่ะตัวที่3นะตัวสุดท้ายละ new tab นะครับ ปุ๊บมา new tab มาอันนี้ตัวเดิมเราอยู่ตรงไหนนะ โอเคนี่กลับมาแล้วครับ นี่ก็จะเป็นการใช้งานนะครับ สองประเภทเนาะเป็นแบบ Vercel Host แล้วก็ Google Apps Script Host นะครับทำตัวอย่างไว้ให้นะในคอร์สวันพรุ่งนี้นะครับ1 ทุ่มตรงนะครับ สำหรับใครสนใจนะ อันนี้ Admin ก็จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวลอง User นะครับ ลงทะเบียนได้นะครับผมใครสนใจ ผมจะเข้าเป็น user@gmail.com user 12345 login นี่ครับ ก็จะไม่มีตรงนี้เนาะไม่มีตรงนี้ครับ นี่จะเป็น bookmark มันจะมาอยู่ตรงนี้แทนนะสำหรับ user กด bookmark ไว้กด bookmark นะ กดไปตึ๊บ อันนี้เป็นการ redirect เห็นไหม redirect เขาจะ redirect ไปเลย ผมกดย้อนกลับก่อนนะครับ ส่วน access token ผมจะตั้งไว้ประมาณ 15 นาทีนะ access token ก็ถ้าไม่ใช้อะไรเลย15 นาทีนะ ก็ถ้าไม่ได้ refresh นะ มันก็จะหลุดไปเลยนะครับ ต้อง login ใหม่ สามารถไปตั้งได้นะ อาจจะเป็นสัก 7 วันครับ ปุ๊บอันที่ 2 ลองกดไปปุ๊บ ก็ verify token นะ เหมือนตัวอย่างเดิมนะครับ ก็จะแนบ access token มาแล้วก็ ไป verify นะครับอันนี้ก็จะเป็นนะ user Gmail ผมกด log out นะครับ ปุ๊บlog out ก็จะไป no access token นะครับ หน้าแรกก็จะมีแบบเป็น public เนาะแบบว่าใครเข้าก็ได้นะครับ เป็นลิงก์แบบที่ไม่ต้องการ Login อะไรนะ หรือว่าไป Login ที่ปลายทางแบบเหมือนตัวอย่างแบบนี้นะครับก็มา Login ตรงนี้เอานะครับ ถ้าใครสนใจนะครับแบบนี้นะ ลงทะเบียนได้นะครับ ปึ๊บ log out ก็มาที่ Event นะครับ event NoLowCode ครับ อันนี้คือทั้งหมดอันนี้ครับ คอร์สคราวที่แล้วนะ เป็น short URL นะครับ ถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อวิดีโอย้อนหลังได้นะครับผม สำหรับคอร์ส วันอาทิตย์นี้นะครับก็เป็นตัวนี้นะครับ มาทดลองเล่นได้นะครับ สนใจแชร์ให้คนอื่นก็กดแชร์ไปครับ ลงทะเบียนได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมี QR code นะครับ สแกนได้เลย ใส่อีเมลใส่อะไรมานะครับเดี๋ยวลิงก์จะส่งให้ทางอีเมลนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อหานะครับที่ต้องมีบัญชี Google นะครับเราจะใช้ Google Apps Script ต้องมีบัญชี Google บัญชี Vercel นะครับ ก็ Login ด้วย Google นะครับแล้วก็บัญชี Firebase ถ้าใครมีบัญชี Google แล้ว ก็ Login ตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็เบราว์เซอร์นะครับอินเทอร์เน็ตที่เสถียรหน่อยนะเวลาซูมนะครับผม ไม่มีระบบจัดการผู้ใช้นะครับ Admin Panel เนาะแต่ว่าสามารถจัดการ service ได้นะครับ service ที่ edit แก้ไขนะครับ แล้วก็สร้าง service ได้นะครับ อันนี้ก็ไทม์ไลน์แบบย่อๆนะครับ ก็ภาพรวมนะขั้นตอนแรกแล้วก็ผมจะให้ทุกคนสำเนานะครับสำเนา deploy อะไรให้เรียบร้อยนะ แล้ว ขั้นตอนการ deploy Vercel นะครับ ก็จะใช้เวลาหน่อยนะครับ ในขั้นตอนนี้ ขั้นตอนแรกนะแป๊บเดียวนะครับ ส่วนขั้นตอนตรงนี้จะนานหน่อยนะครับ deploy Vercel จะสอน ทุกคนนะครับในการ Vercel deploy นะครับ deploy code ของเราไปที่ vercel.f นะ.app นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับมันก็จะสามารถ เปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมนะครับ ตรงนี้ ถ้ายังไม่มีใครใช้นะ เราก็สามารถกำหนดเองได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น customize นะครับจะพาแบบว่า แก้ไขโค้ดนะครับ ขั้นตอนแรกยังจะไม่แก้ไขอะไรนะ จะแบบ deploy ก่อนแล้วก็มาแก้ไขทีหลังนะครับ ก็สำหรับใครนะครับสนใจนะครับ ลงทะเบียนได้นะครับ วันอาทิตย์นี้นะครับทุ่มตรงนะครับผม ก็ preview นะครับ ระบบจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ